สวัสดีครับ ช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูล Souls เราคือเพื่อนกันนะครับ บทสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเกม Dark Souls ภาคที่ สาม นะครับ แล้วก็แนวทางในการเก็บถ้วย Platinum Trophy นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการลง DLC Ashes of Ariandel นะครับ เป็น DLC ตัวแรกของเกม Dark Souls สาม นะครับ ซึ่งการลง DLC นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการแพทนะครับ แต่ว่าไหนๆก็เล่นแล้วนะครับ ก็เล่นให้คุ้มค่านะครับ สำรวจให้ครบ จากตอนที่แล้วเราลุย Area Snowfield มานะครับ จนถึง bonfire อันนี้แล้วนะครับ Rope Bridge Cave นะครับ เดี๋ยวกลับไป up level นิดหน่อย ที่ไฟล์ลิงก์ชาย น่าจะอัพได้สักหนึ่งเลเวล แล้วก็ตอนที่แล้วเราได้ Ash มาอันหนึ่ง Ash อันใหม่ เอามาให้ป้า ป้าก็จะขายของได้เยอะขึ้นนะครับ น่าจะอัพได้สัก เลเว ลหนึ่ง
Ashen for the link. Very well, then take no.
เลเวลเดียวยังอัพไม่ได้เลย
Ashen one.
ต้องบีบ soul สักก้อนหนึ่ง
May. Ashen for link. Very well, then take no.
อัพเลือดแล้วกันครับ เลือดหนึ่งพัน
Ashen one.
เลขสวย แล้วก็เอา Ash ให้ป้าครับ Give Umbral Ash นี่นะครับ Captain Ash
Great let I.
ป้าก็จะขายของได้เยอะขึ้น เดี๋ยวซื้อธนูเก็บไว้สักหน่อย เอาหมดไปเลย โอเค พร้อมแล้ว ก็ไปลุยต่อเลยครับ
Ashen one.
เดี๋ยววันนี้จะไปปราบบอสบอสตัวแรกของ DLC นะครับ อ่า มาที่ bonfire นี้นะครับ Rope Bridge Cave เมื่อกี้ วันนี้จะปราบบอสตัวแรกของ DLC Champion Gravetender นะครับ เป็นกับหมาป่ายักษ์ เป็นบอสคู่ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นทางไปโบสถ์ของ Sister ปรีดีนะครับ เป็นบอสใหญ่ของ DLC อันแรกนี้นะครับ แล้วก็เป็นพี่สาวของยูเลียด้วย แล้วก็ตรงนี้จะลงได้ แต่ว่ามันเป็นทางเชื่อมกัน เดี๋ยวเราจะไปขึ้นมาจากทางอื่น จัดการคริสตัลลิซาร์ดก่อนสะพานเชือกอันนี้จะสามารถตัดให้กลายเป็นบันไดลงไปข้างล่างได้นะครับ ตัดตรงนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวสะพานมันก็จะร่วงไปข้างล่างนะ เดี๋ยวเราค่อยมาไปที่โบสถ์ ซิสเตอร์ฟรีดีก่อน การพวกนี้ เดี๋ยวจะได้เจอ เอ็น พี ซี คนแรกของ DLC นะครับ พี่คนนี้ เซอร์วิลเฮม คนละอันกับวินเฮมนะครับ อันนี้วิลเฮม อันนี้แกก็เป็น Hollow คนหนึ่งเหมือนกัน แกก็รู้เรื่องด้วยนะครับว่าเราเป็น Lord of Hollow จากการที่เราเอาฉากจบแบบ Usurpation of Fire
Well, you're Lady Yuria's Lord of Hollows.
เนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาเรียกเรา ว่า Lord of Hollow นะครับ
No thou tolls. Ah, no matter. If you've lost now,
ถ้าเราไม่ได้เอาฉากจบ Usurpation of Fire เขาก็จะไม่ได้เรียกเราอย่างนี้นะครับ
go on inside. Show respect.
อันนี้เขา บอกให้เราเข้าไปหา
What keep show respect?
เจซิสเตอร์ พี ดี ข้างใน บอกว่าให้ซิสเตอร์ พี ดี นำทางเรา นี่นะครับ พี่สาวคนโตของยูเรีย
Welcome, I am but full Lord, but return from whence thou came. I pray me.
เจ๊แกแนะนำให้เรากลับออกไปจากโลกเพนเวิร์วันนี้นะครับ
Ah, yes,
เดี๋ยวแกจะให้แหวน
I remember. May it help thee.
เรามาวงหนึ่งด้วย อ่า แหวนกันหิมะกลับ
Now thou'st to play.
แต่ว่าแหวน นี้ไม่มีผลอะไรกับการ plat นะครับ ไม่ได้อยู่ในใน list แหวนที่ต้องเก็บเพื่อเก็บ plat
Now thou'st.
เจ๊แกก็บอกให้เรากลับออกไป ไป อ่า บันไดอันนี้จะขึ้นไปข้างบนได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอใครขึ้นไปก็ไม่มีอะไร ค่อยมาขึ้นทีหลัง คุยกับพี่วิลเฮมนิดนึง
Lady Friede has spent tarry no long. Carry on.
เดี๋ยวเราต้องสู้กับเขาทีหลังนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรกัน สองคนนี้ก็บอกให้เรากลับออกไปนะครับ จากโลกหิมะอันนี้ แต่ว่าเราดื้อ เรายังไม่กลับ สังเกตเกมโซจะมีหลายๆเกมที่ เอ็น พี ซี เตือน ว่าให้ออกไปให้อย่ามายุ่ง แต่ตัวเราก็จะดื้อทุกเกม การตัวนี้ก่อน อ๋อ ด่านนี้ต้อง ไอ แอเรียตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับ นะครับ มันมีตัวยิงธนูยักษ์อยู่ ตรงนี้ แล้วธนูมันระเบิดได้ครับ คือถึงยิงไม่โดนเราก็โดนแรงระเบิดได้ แล้วเราจะร่วงลงไปตาย นี่มีอีกตัว อ๋อ ตรงนี้เดี๋ยวต้องรีบไปนะครับ ไม่งั้นไอ้นี่มันจะยิงธนูใส่เรา อันนี้วิ่งไล่ไปเลยเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ตกลงไปตายเอง มันตกลงไปโอ้ยตัวในตัวนุ่น ตัวในตัวนุ่นปลาหอกใส่ แล้วก็ อ่าข้างบนนี้ฝั่งนี้ยังมีอีกตัวนะครับตัวยิงธนู เก็บของตรงนี้ก่อน ก็ มันยิงอยู่ข้างหลังตรงนู้นครับ นี่ครับ เราก็หลอยยิงมันฟรีจากตรงนี้ได้ เพราะว่ามันจะยิงแล้วติดกิ่งไม้ อ้าวล่วง ล่วงนี้ต้องระวังละ drop อะไรหรือเปล่า drop ด้วย อยู่ตรงนี้มันจะยิงไม่โดนนะครับเดี๋ยวจัดการตัวนี้ก่อน ปล่อยไปมันขึ้นมาไม่ได้ ไอ้ตัวนี้นะครับอยู่ตรงนี้เราจะไม่โดนครับมันจะยิงติดหิน เราก็ยิงมันฟรีได้แต่ว่ายิงนานนิดนึง เพราะว่าเลือดมันลดน้อยเรายิงไกล แต่ก็ยิงมันให้ตายก่อนดีกว่า ดีกว่าไปเสี่ยงบนกิ่งไม้ครับ ตัวนู้นก็เดินมั่วเลย ยิงธนูไฟใส่จะเป็นอะไรไหม ลดน้อยกว่าธนู อันนี้ ยิงนานนิดนึงครับมันอยู่ไกลเลยยิงเบา ทีเดียวก็ตายแล้วมั้ง โอเค ไอตัวคบเพลิงอยู่ไหน นู่น เห็นแต่ขา เอ่อ มีของให้เอาชิ้นหนึ่งทางฝั่งนี้ ค่อยๆลงนะครับ มันจะตกง่าย นี่ครับ อ่า เล็งดีๆครับ <laughs> มันจะร่วงง่ายครับ ถ้าตกก็ตายเลย เป็นแค่ดาบ follower saber เดี๋ยวข้างล่างจะได้เจอกับปูอลาสก้า อันนี้ลงตรงนี้นะครับ ค่อยๆลง ปูอลาสก้าอยู่ตรงนี้ อร่อยเลย อยู่บนนี้มันทำอะไรเราไม่ได้ครับ ยิงมันให้ลดเยอะๆก่อนแล้วค่อยลงไปสู้ก็ได้นะครับ ถ้าใครสู้ไม่ถนัด มันยิงไม่ค่อยโดนนะสิ ทำไมไม่โดน อ้าว โดนแล้วเหรอ โดนด้วยเหรอ เราจะพังแอทแทกมัน โอ้ย เดี๋ยว อัดไส้ปู แล้วก็ตรงนี้จะมีบอนไฟ ก็ถ้าใครเหนื่อยๆก็นั่งพักได้นะครับ แต่ว่า ไอปูตัวเมื่อกี้จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ถ้านั่งพัก อันนี้ <laughs> ไอกิ้งก่าที่ร่วงลงมาจากข้างบน เดี๋ยวตรงนี้จะมีอีกตัวนะครับ ปู เปลี่ยนแหวนดีกว่า ไม่เปลี่ยนก็ได้ ขึ้นมาแล้วปูอลาสก้า มาสิ กระชากไส้ปู จะได้เจมด้วย อ่า ใช่ เดี๋ยวนะ ผมหลงทิศ อ๋อ โอเค โอเค ทางนี้ถูกแล้ว ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้ อันนี้ตรงที่ปูมันขึ้นมาเมื่อกี้ การตัวต้นไม้อย่างรวดเร็ว อ่า ตรงนี้จะมีทางลับนะครับ เป็นบันไดขึ้นไปข้างบน แต่ว่าเราต้องไปจัดการ ต้นไม้ตัวหนึ่งก่อนที่อยู่สุดทางข้างล่าง บันไดถึงจะปรากฏขึ้นมา รีบจัดการนะครับ ไม่งั้นโดนมันแกลบแล้วลดเยอะนะครับ มันสามารถแกลบเราได้ อ่า แล้วข้างในจะมีต้นไม้ที่เป็นตัวที่ทำให้ จะได้ยินเสียงร้องไห้ด้วย จัดการตัวนี้แล้วบันไดจะปรากฏออกมา นี่ อ่า ได้ sorcery กันหนึ่งนะครับ Snap Freeze sorcery อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแพลตเหมือนกันนะครับ พวก พวกเวทที่ได้จาก ดี แอล ซี แหวนจาก ดี แอล ซี นะครับ จะ ไม่เกี่ยวข้องกับการแพลต บันไดปรากฏละ จะเป็นทางไป Corvian Settlement ได้ สูงมาก โคตรสูงเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นทางฝั่งเนี้ยครับ ฝั่ง ฝั่ง Bonfire Rope Bridge Cave ครับ สูงเหลือเกิน นี่จะมี Titanite Slab ด้วย แล้วก็ระวังไอ้แมงอันนี้ ทำไมยิงไม่โดน โดนอีกอะ อยู่ทั้งสูง มีอีกตัวนะครับดู ตรงหัวมัน ตรงนี้มีของซ่อนอยู่ชิ้นหนึ่ง จะมีตัว follower อยู่ อยู่ไหน อ๋อ ยังไม่ได้ ยังไม่ใช่ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ขึ้นไป ขึ้นไป Bonfire Rope Bridge Cave นะครับ มาทางนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นทางไป Coven Settlement นะครับ อย่าเพิ่งไปนะครับ เราถ้ากระโดดลงไปจะสไลด์ลงไปได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งไป คือตรงฝั่งนี้ ที่เป็นหมู่บ้านอยู่ข้างล่าง กลับไปก่อน เดี๋ยวจะไปปราบบอส Gravetender ก่อน นี่จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กลับไปที่อันนี้ครับ Bonfire Depth of the Painting เดี๋ยวจะไปสู้บอสละ โอ้ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปูตัวเดิม เมื่อกี้เรายังไม่ได้มานะครับ ทางนี้เป็นทางไปห้องบอส นี่อยู่ข้างล่าง อ๋อ เดี๋ยวเตรียมของนิดนึง ใช้อะไรดี ใช้สายฟ้านี่แหละเนาะ เปลี่ยนแหวนก่อน ก็กระโดดลงไปเลยครับ เดี๋ยวมันจะมีหมาป่าตัวเล็กเป็นลูกน้องนะครับ สามตัว รีบจัดการให้ไวที่สุด แล้วก็สู้กับมันไปสักพัก มันจะเรียกตัวใหญ่มาอีกที ไม่โดน เอาละ มีอีก สองตัว สตามิน่าเราเหลือน้อยจัง เอ หมาป่าอยู่ไหน มาละ โอ้ โอเค ก็รีบ จัดการ ตอนแรกจัดการในสามตัวนี้ก่อนให้ให้เร็วนะครับ แล้วก็ รีบจัดการใน Gravetender แล้วก็พยายามจัดการไอ้ Gravetender ให้ได้ก่อนหมาป่าตัวใหญ่มันมาครับ ไม่งั้นจะโดนลุมแล้วก็จะสู้ยาก เมื่อกี้ได้ champion champion bone มาด้วยนะครับ อันนี้สามารถเอาไปเผาที่ bonfire ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เราสามารถ ไปพื้นที่ arena พี วี พี ได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้อาวุธของไอ้แชมเปี้ยนมาด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ